อ่านะครับกระรอกนะฮะกระรอกจตุจักรนะครับอ่ะที่ป้อนอยู่นี่ตัวกี่บาทนะครับพี่
อันนี้ขาย
อ่าสีเทาแปดร้อยครับผม
แปดร้อยนะเป็นสีเทานะ
ครับ เทาภูเขา
เทาภูเขาโอเคครับ
ใช่
ใช่ครับ
โอ้สวยมากอันนี้ประมาณกี่เดือนนะครับ
อ่าเกือบสองเดือนครับ
อ่าเกือบเกือบสองเดือนนะตัวใหญ่เหมือนกันนะฮะ
ค่ะพันใหญ่
อันนี้เชื่องแล้วนะครับ
อ่าครับผมอ่าแล้วด้านเนี้ยครับ
อ่าเป็นสีขาวครับกระรอกเผือก
อ่าครับผม
อ่าเผือกตัวละพันสาม
พันสามอ่านะครับอ่าแล้วเนี่ยฮะ
แล้วก็อย่างนี้จะเป็นแดงท้องขาวครับ
อ่าอันนี้เป็นตามกระรอกสวนมาฮะ
อ่าโตมาท้องจะขาวแบบนี้ครับ
อ่าครับผมอ๋อสวยนะเฮ้ยนี่นี่ลองดู
ตัว อันนี้ตัวละหกร้อยห้าสิบ
อ๋อสวย หกร้อยห้าสิบนะโตมาขาวอย่างนี้นะ
อันนี้อันนี้อันนี้ตอนโตครับ
อ่าครับผม
จับได้นะไม่จับ
อ่าครับ นี่สวยๆนะ
อันนี้ตอนโต
ครับผมโตนี่กี่บาทนะครับเดี๋ยวโชว์
อ๋ออันนี้ไม่ได้ขายครับ
นะเพราะว่ามีห่วงเนี่ยโชว์ใส่ปลอกคอ
อันนี้เลี้ยงไว้
นะครับผม
ขายเป็นไซส์ข้างล่าง
นะครับ
นี่ครับข้างล่าง
นะฮะ
อันนี้เชื่องแล้วนะครับอันนี้ปีหนึ่ง
อ่ะ อ๋อขอดูหน่อยฮะ นี่โอ้น่ารักเลยนะ
อ่ะ อันนี้เปิดอยู่สี่พันห้า
สี่พันห้าสวยนะ
เชื่องแล้วครับฝึกแล้ว
จับได้นะคะ
โอ้ครับผม
ค่ะเล่นได้น่ารัก
มีหลายราคา
อ่ะฮะ นี่เชื่องเชื่องเลยนะอ่าครับผม
อันนี้หนึ่งปี
ครับ นี่ไม่กัดเลยใช่ไหมฮะเชื่องโอ้ก็ให้ผลไม้เลยกินธรรมดาเลย
ไม่กัดครับ ใช่ครับผมกินกล้วยแอปเปิลมะละกอได้เลย
อ่าครับผมนี่โอ้
ครับ
อ่าเจ๋งมากเลยครับผมนี่สวยนะอ่ะครับ
แล้วก็จะมีเป็นพวกลูกป้อน
นะครับ
สี่ร้อยครับ
อ่ะลูกป้อนสี่ร้อยเป็นไซส์ไหนฮะ
อ่าใกล้ลืมตา
อ่าใกล้ลืมตา
นี่ครับ
อ่าครับผมนี่สี่ร้อย อันนี้สายพันธุ์อะไรครับ
เป็นเทาภูเขา
เทาภูเขาอ๋อเหมือนตัวแรกอันนั้น
อ่าส่วนใหญ่จะเป็นเทาภูเขาทั้งหมดอ่ะ
เทาภูเขานะฮะสี่ร้อยลูกป้อนเลย
ครับ
ก็ก็ใช้นม
ซีรีแลก
ซีแลกนะฮะป้อนนะฮะ
เช้าเย็น
อ่าครับผมมีตัวแดงๆด้วยนี่อะไรครับพี่
แล้วก็จะมีแดงสมิงครับ
แดงสมิง
หลังทอง
อ๋อตัวกี่บาทนะเนี่ย
อ่าถ้าไซส์นี้พันสาม
อ่าพันสามนะครับ
ถ้าอีกไซส์หนึ่งพันหนึ่ง
แดงสมิงนี่สวยนะ
นี่ครับอันนี้สักอันนี้อันนี้อีกไซส์หนึ่งเพิ่งลืมตา
โอ้สวยมากครับผม
อันนี้อันนี้ตัวละพัน
อ่าครับผม
ครับแล้วก็จะมีที่ว่าตัวใหญ่แบบแบบนู้นเลยครับ
อ่าฮะ
แบบแบบอันนั้นอ่ะ
อ่าที่โชว์นี่เท่าไหร่ฮะ
อ่าอันนั้นของลูกค้าครับ
อ่าครับผม
นี่จะมีอันนี้พี่ นี่ครับ
สวยมากอ่ะครับผม
จะมีอันนี้
อ่าเดี๋ยวลองดู
ลงอุทัย
นี่
อันนี้ตัวละพันห้าอันนี้หนึ่งเดือน
พันห้า อันนี้สายพันธุ์อะไรครับพันห้า
ลงอุทัยเกาะทองครับ
อ่าครับผม
นี่ครับ อันนี้หนึ่งเดือน ต่อมาครับตัวจะใหญ่แบบแบบนั้นแหละแต่อันนี้คือไซส์หนึ่งเดือน
อ่าครับ
สีเขาจะขึ้นเหลืองกว่านี้นะ
โอ้มีกระรอกสวยๆเยอะมากเลยนะหลายสายพันธุ์เลยอ่ะ
ครับ
ตัวผู้ตัวเมียเช็คเพศได้ใช่ไหมตอนนี้
เช็คได้ครับตัวเล็กๆก็เช็คได้เช็คได้แล้ว
อ่าครับผม อ่าครับผมเนี่ยดูสวยๆนะฮะเนี่ยเห็นไหม
อืม
เนี่ย
อุ้มได้ครับไม่กัด
ไม่กัดโดยเชื่องมาก
อันนี้เขาอายุยี่อันนี้ยี่สิบสองปี
อ่าครับผม
แบมือคือได้นะพี่ไม่กัดแต่เขาตาขึ้นมือ
ครับผม
โอ้ยอะน้องนะ
สวยมาก นี่ตัวนี้หน่อยฮะโชว์หน่อยเท่ดีสี่พันห้าเนี่ย
ครับ อันนี้สำหรับแบบว่าคนไม่มีเวลาเอาไปเลี้ยงก็ปล่อยได้เลยนะครับใช่ครับไม่กัด
ได้เลยนะอ่าครับผม
อุ้ย เล็บมันจะสั้นนิดนึงเพราะตัดเล็บสั้น
อ่าครับผม ก็ค่อยๆตัดปลายๆนะอย่าไปตัดลึก
ใช่ใช่
ตัดลึกเดี๋ยวเลือดไหล
ใช่ครับ นี่เขาก็
โอ้เชื่องมาก
เอาไปก็เล่นแบบนี้ได้เลย
อ่าครับผม
ไม่กัด
อ่าครับผม
เป็นตัวเมีย
ก็ก็มีกรงให้เขาพอนะ ให้เขาแบบนอนแล้วก็เอาออกมาเล่น
ใช่
จำเป็นต้องเล่นทุกวันไหมครับพี่
อ่า ถ้าว่างก็เล่นกับเขาอะครับผมเพราะว่าพวกนี้มันเชื่องอยู่แล้ว
อ่าครับผม อ่าครับ
เราแค่มีเวลาว่างก็เล่นเล่นกับเขาวันละนิดวันละหน่อย
อ่าครับผม
ไม่ต้องเล่นทุกวันก็ได้ครับ
อ่าฮะ
นอกจากว่างก็เล่นกับเขา
ครับสวยสวยสวยเยอะมาก
นะ
อ่ะแล้วตัวนี้ไงครับ นี่ แดงแดง
อ่าเหมือนเหมือนกันครับแดงสมิง
แดงสมิง อ่าโอเคครับ
แล้วก็จะมีเป็นเผือกสระบุรีสีขาว
เผือกซาบุรีสีขาวอ่าครับผม
ครับมีมีหลายไซส์อันนี้หนึ่งเดือนเป็นลูกโทน
อ่ะ อันนี้เป็น เผือกสระบุรี
ใช่ครับ
จับได้ไหมกัด
อันนี้เป็นลูกโทนหนึ่งเดือน
อ่าครับผม ครับ ลูกโทนะหนึ่งเดือน
อ่า อันนี้ตกอยู่
คือออกมาแค่ตัวเดียวใช่ไหม
ใช่ ลูกโทนก็คือลูกตัวเดียวอ่าไซส์นี้ตกอยู่หนึ่งพันห้าร้อยครับ
ลูกตัวเดียว อ่าครับผมโหสวยนะ
แล้วก็จะมีไซส์นี้ อ่า ไซส์เล็กลงมาหน่อย
ครับ
ก็หนึ่งเดือนเหมือนกัน
อ่าครับ
อันนี้อยู่พันสาม
พันสาม เหมือนเหมือนถ้าถ้าแบบกรงกรงหนึ่งใส่หลายตัวเขากัดกันไหม
ไม่กัดครับ ไม่กัดครับ
ไม่กัด
ไม่กัดนะ
แต่ว่าเราต้องดูว่าไซส์ประมาณใกล้เคียงกัน
ต้องใกล้เคียงกันนะฮะ โอเคใส่ต้องใกล้เคียง
ต่างจังหวัดก็ส่งได้
อ่าโอเคครับคุณพี่น่ารักดีฮะเชื่องดี อ่าขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยครับ ให้สามารถส่งได้ทั่วไทยไหม
ได้ครับ
อ่าเบอร์ติดต่อพี่ชื่อพี่อะไรฮะ
อ่าศูนย์ ฮานครับ
พี่ฮาน
ครับ
อ่ะ
อ่า เบอร์โทรศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์ห้าศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์
สองแปดหนึ่งเจ็ดครับ
สองแปดหนึ่งเจ็ดนะฮะ
ไอ ดีไลน์ก็เป็นเบอร์โทรเนี่ยครับ
อ่า ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์โทรเผื่อส่งรูปให้ดูกันได้
ต่างจังหวัดส่งได้ อ่า ระยะ อ่า ค่าส่งอยู่แล้วแต่จังหวัดนะ ถ้าเป็นพวกภาคกลางก็สี่ร้อย
อ่าครับ
ถ้าเป็นภาคใต้ก็หกร้อย
อ่าก็เช็คราคากันได้นะ คุยไลน์แอดโทรถามก่อนนะ
ใช่
อ่าโอเคครับ ขอบคุณมากครับพี่พี่ฮานเนี่ยสวยๆนะเชื่องเชื่อง
ครับผม
มีทั้งไซส์ปั้นโตเชื่องกับลูกป้อนด้วยนะ
มีแบบโตแล้วก็แบบเชื่องแล้ว
อ่าครับผม เนี่ยสวยนะเยอะนะครับ เผือกก็มีแดงสมิงอะไรก็มีนะประมาณนี้
ตอนนี้ราคายังไม่แรงเพราะว่า
อ่าใช่ฮะ
เพิ่งเริ่มฤดู
เมื่อก่อนเมื่อก่อนแรงกว่านี้นะ
ถ้าเมื่อก่อนมันยังไม่ใช่ฤดู
อ่าครับผมเชื่องด้วย แต่ก็ไปหาสัตวแพทย์ฉีดกันพิษสุนัขบ้าก็ดีนะ มันฉีดได้อยู่
ฉีดตาย
ถ้าถ้าฉีดตาย
ฉีดตายเหรอ
ฉีดตาย
ตาย
อ๋อตายใช่ไหม
พวกนี้ไม่มีพิษ
ตรงนี้ไม่มีเชื้อโรค
<laughs> ไม่มี
อ๋อไม่มีเชื้อโรคนะ
เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะปรับท้องอาบน้ำเช็ค
ใช่
เช็คมาแล้วก็คือ
อ๋อ
ป้อนยาถ่ายพยาธิมาเรียบร้อย
อ๋อเข้าใจครับ แต่ห้ามฉีดมาตาย
ตาย
ใช่
โอเคครับ
ตรงนี้เราจะถ่ายพยาธิมาก่อนแล้ว
อ่าครับผม
ปรับท้องมาแล้ว
อ่าฮะ อ่าครับ อ่าต่อมาอีกร้านหนึ่งฮะนี่สวยๆนี่กระรอกเจเจนะนี่ อ่าอันนี้เท่าไหร่ฮะ
แปดร้อยค่ะ
แปดร้อย สวยๆนะครับ นั่นเนี่ยฮะ
ห้าร้อยห้าร้อย
ห้าร้อยอันนี้สายพันธุ์อะไรครับ
นี่โตมาเป็นเงี้ยแดงท้องขาวเป็นตัวใหญ่
อ๋อครับผม
อันนี้ก็รอบดง
อันนี้ห้าร้อยนะ
ห้าร้อย
โหน่ารักนะเนี่ย อันนี้ก็ลอกดงนะโอ้
ตัวตัวละพันห้า
ครับผมนี่ลูกป้อนลูกป้อนนี่เท่าไหร่ครับ
มีสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยมีหลายราคา
สามร้อยห้าสิบ
นี่ค่ะ
อ่าอันนี้เท่าไหร่ฮะ
นี่สี่ร้อย
อันนี้สี่ร้อย อ่าครับผมนี่สี่ร้อยอ่ะครับ
สี่ร้อย
ครับผม
นี่สามร้อยห้าสิบ
แล้วก็สามร้อยห้าสิบ เต็มเลยฮะนี่โอ้
มีหลายราคา
ครับผม เยอะเลยนะฮะ ด้านล่างที่เท่าไหร่ครับ
นี่ห้าร้อย
ห้าร้อยอ่ะครับผม
จ้า เอาสีเทาหกร้อย
อ่ะครับ
นี่สามร้อยห้าสิบ
อันนี้สามร้อยสิบนะ
จ้า
อ่าด้านนี้ฮะ
อันนี้ก็สามร้อย
สามร้อยอ่ะครับผม
สามร้อยอันนี้สามห้า
ครับ
อันนี้สองร้อยห้าสิบ
อ่าด้านบนนี้สองร้อยห้าสิบถูกเลยนะอันนี้สายพันธุ์อะไรครับ
เป็นพันธุ์เดียวกันแหละพันธุ์เทาทองขาวแดงทองขาวนี่มัน
โอเคแดงท้องขาว
มันจะเล็กกว่าไง อันนี้ซ้ายลืมตาแล้ว
อ่าฮะ อ่าประมาณนี้
เป็นพันธุ์เดียวกันแต่นี่ตัวเล็กกว่าไง
อ่าครับผมได้ถูกอ่าเข้าใจครับ
ราคาก็ถูกกว่า นี่โตกว่าก็ราคาก็แพง
อ่าด้านล่างเนี่ยครับ
นี่ก็รอบดงค่ะตัวละพันกว่า
พันพันบาท
พันห้า
พันห้าอ่ะกระรอกดงพันห้าอ่าด้านเนี้ยฮะสามตัว
ตัวละพันห้า อย่างเงี้ยตัวละหกร้อย
หกร้อยอ่ะครับผม
เป็นเทาท้องขาว
อ่ะครับ
ว่าไงครับ ถามได้นะ
แล้วเนี่ยฮะ
อันนี้ก็หกร้อย
หกร้อยอ่ะผมครับ
อ่า สายจักริ
สวยๆประมาณนี้นะครับอ่ะ อ่ะสนใจคุณพี่ชื่อครับเบอร์โทรติดต่อ
ศูนย์เก้าสี่
ครับ
สี่สามห้า
ครับ
หนึ่งหกแปดสาม
อ่าชื่อคุณพี่อะไรครับ
ชื่อดาป้าดา
ป้าดานะอ่าส่งได้ทั่วไทยเหมือนกัน
จ้า จ้าส่งได้ทั่ว
อ่าโอเคนะฮะ
จ้า
อ่ะว่างๆก็เรียกกระรอกเป็นเพื่อนนะน่ารักดีครับกินผลไม้นะครับอ่ะโอเคครับ
มีหลายไซส์หลายราคา
อ่าครับผมอ่าฝากกดไลค์กด
สนใจก็โทรมาถามได้
sub กดแชร์ด้วยครับสนใจก็โทรมาถามได้อ่ะบ๊ายบายครับ